เหรียญ SHIBDOGE มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับทำไมคุณต้องเก็บเอาไว้ เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจะเกิดอีเวนต์ใหญ่อะไรขึ้น และในเดือนหน้าคือเดือนเมษายนอาจจะเกิดอีเวนต์ใหญ่ และจะทำให้ SHIBDOGE Go to the Moon ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปรับชม
คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวของ SHIBDOGE ดีกว่านะครับ ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเป็นอีเวนต์ใหญ่ รวมถึงตลาดของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการเป็นตลาดกระทิง ฉะนั้นใครที่ถือ SHIBDOGE เนี่ยอาจจะรับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วย หรือโชคดีนะครับ ต้องใช้คำว่าโชคดี หรือรับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วย เพราะเหรียญนี้มันเป็นเหรียญเล็กนะครับ และเหรียญนี้มันจะปั่นตามเหรียญใหญ่ เอาแหละ มันไม่ใช่แค่ปั่นตามเหรียญใหญ่นะครับ มันยังมีอีเวนต์พิเศษ และยังมีกิจกรรมพิเศษที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทั้งหมด สาม ประเด็นด้วยกัน อย่างแรกนะครับ คือกระดานไหนมันเข้าอะไรนะครับ SHIBDOGE เนี่ย หรือ SHIBADOGE เนี่ย มันวางแผนว่าจะเข้า สาม กระดานในช่วงนี้นะครับ เขากำหนดแล้วกระดานแรกคือ อ่า BitMart นะครับ และกระดานที่สองจะมีการเข้าให้เทรดคือวันที่ ยี่สิบแปด คือวันพรุ่งนี้ที่กระดาน L Bank นะครับ และก็อ่าต่อไปนะครับ ก็คาดว่าจะเป็น คริปโต ดอท คอม นะครับ ที่จะมีการ list ต่อไป ท่านผู้ชมคิดว่าไงนะครับ สิ่งนี้ผมตอบได้นะครับว่าถ้าเป็นเหมือนกับเดือนสองเดือนที่แล้ว หรือเดือนที่แล้วนะครับ ที่ตลาดคริปโตเนี่ยมันยังไม่ไม่ค่อยเป็นสีเขียวเนี่ย เหมือนครั้งนี้ มันอาจจะทำให้ SHIBDOGE นะครับ ราคามันไม่ขึ้นไปอย่างที่เราได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้ เนื่องจาก SHIBDOGE นะครับ ก็กำลังที่จะฟื้นตัวอยู่พอดีนะครับ แต่จังหวะมันไม่ดีอ่ะ เหรียญ Ethereum นะครับ ราคามันร่วงช่วงนั้นตอนที่ราคาของ SHIBDOGE เนี่ยกำลังไป แต่ครั้งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ดีก็ได้ เนื่องจากว่า Bitcoin และ Ethereum ช่วงนี้นะครับ ยังรักษาความเป็นกรีนนะครับ หรือความเป็นสีเขียวได้ตลอดในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา อาจจะมีตกบ้าง อาจจะมีโดนทำลายราคาบ้าง แต่เอาละนะครับ เราเห็นว่าตรงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่ SHIBDOGE เนี่ย ศูนย์อาจจะหายอย่างน้อย สอง หรือ สาม ตัว หรือ สี่ ตัวก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นการเข้ากระดานเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่สำคัญอะไรนะครับ ทำไมผมต้องพูดอย่างนั้น เมื่อประมาณตั้งแต่เดือนมกรานะครับ มีเหรียญมีมากมายที่พยายามเข้ากระดานต่างๆ และผลปรากฏว่าเข้ากระดานนะครับ ราคาไม่ขยับเลย แถมกระดานเนี่ยรับแบบ อ่า ศูนย์สิบหก ตัวก็รับ สิบสี่ ตัว สิบสาม ตัวก็รับนะครับ ฉะนั้นตรงนี้บอกอะไรนะครับ คือหมายความว่าเงินน่ะนะครับ ทุกกระดานในตอนนั้นน่ะ ต้องลดมาตรฐานของตัวเองลงนะครับ จาก L Bank เนี่ย อ่า มันมีมาตรฐานที่สูงกว่านั้น คือต้องเป็นศูนย์ ศูนย์สิบสอง ตัวนะ อย่างน้อยนะครับ ถึงจะ list ได้ ผลปรากฏว่า เอาเข้าหมดนะครับ กระดานเล็กกระดานน้อย เอาเข้าหมดเลย พวกกระดานเล็กๆเนี่ย อย่าง L Bank อย่าง Bitmart เนี่ย เอาเข้าหมดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ต้องการเงินจริงๆ กระดานต่างๆนะครับ สภาพคล่องอ่ะ เงินหรือสภาพคล่องอ่ะ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีน่าจะมีปัญหาด้วย เลยลดมาตรฐานลง เอาเหรียญไหนเข้าก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่า ไอเหรียญนั้นน่ะ หรือโปรเจกต์ตัวนั้นมีเงินให้คุณหรือเปล่า แต่ครั้งนี้อาจจะโชคดีนะครับ ที่ เข้าใน L Bank และจังหวะที่ Ethereum อาจจะมีการฟื้นตัววันจันทร์หรือวันอังคาร อีกทีก็ได้ และ SHIBDOGE น่าจะมีการขยับราคาบ้างนะครับ ซึ่งเราก็คาดว่าน่าจะได้ศูนย์หนึ่งตัวสองตัวเลยอะนะครับ ดูอย่าง Doxilla สินะครับ ใช้กี่ บี เอ็น บี เอง ราคาขยับขึ้นไปขนาดนั้นน่ะนะครับ จาก สามพัน นะ ศูนย์สิบหก ตัว นะครับ ขึ้นมาถึง เก้าพัน เลย นะครับ แล้วก็ราคาย่อลงไปเหลือ หกพัน อีกที เอาละเราเห็นนะว่า SHIBDOGE เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ตอนนี้จังหวะมันดีแล้ว มันอยู่ที่ขาขึ้นของคริปโตละ ก็ต้องไปวัดใจกันอีกทีว่า จังหวะนี้จะดีหรือเปล่า นะครับ แล้วรายละเอียดของ L Bank นะครับ ในการ list ของ SHIBDOGE นะครับ ก็จะเป็น วันที่ ยี่สิบเจ็ด คือวันนี้นะครับ ก็จะมีการ Deposit เนี่ยประมาณ หกโมงนะครับ พรุ่งนี้จะทำเปิดการเทรดนะครับ ประมาณ สามทุ่ม เป็น เป็นโซนเวลาของ ยู ที ซี นะ ที่ต่างประเทศนะครับ ก็วัน ที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า จะ withdraw นะครับ คือสามารถโอนถอนออกไปได้ นะครับ ก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ณ เวลา หกโมงเหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลของ Exchange เนี่ยมีประมาณนี้นะครับ และเรื่องที่สองนะครับ คือเรื่องของวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สามเมษายนนะครับ ปีนี้ อ่าเราจะมีไอ้ SHIBDOGE เนี่ยจะมีอีเวนต์ใหญ่นะครับ ก็คือเรื่องของการขาย เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็จะมีการจัดพวกงานประชุม conference นะครับที่ไมอามี่นะรายละเอียดเนี่ยประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที โดยเฉพาะ มีการซื้อขาย มีการโปรโมท เอ็น เอฟ ที ฉะนั้นส่วนนี้น่าจะเป็นตัวทำให้เงินของเหรียญ SHIBADOGE เนี่ยกลับเข้ามาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ ก็นั่งลุ้นเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้มันมีมันมีเรื่องของเหรียญใหญ่เนาะที่เติบโตเนี่ยเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ และประเด็นที่สองคือเรื่องของการเข้ากระดานในจังหวะที่ดีและเหมาะสม และเรื่องที่สามคือมันมีงานอีเวนต์นะครับที่ส่งเสริมให้ระบบนิเวศเนี่ยมีเงินเข้ามาในระบบมากขึ้น นั้นตรงเนี้ยเราต้องดูต่อไปนะครับว่า SHIBDOGE เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป มันจะสามารถปั่นให้ราคาขึ้นไปศูนย์หายสามตัวสี่ตัวได้หรือเปล่า ถ้าสามตัวสี่ตัวคุณรวยเลยนะครับ เป็นน้องๆสุลต่านเลย ผมก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็ให้เห็นภาพรวมของ SHIBDOGE นะครับว่า SHIBDOGE เนี่ยอ่ามันอาจจะได้ไปได้ตามนี้ แต่มันก็อาจจะมีบางอย่างที่ผิดก็ได้นะครับ เนื่องจากสภาวะตอนนี้เป็นสภาวะสงครามเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็สินทรัพย์ไม่มีอะไรแน่นอน เอาละสำหรับวันนี้ฝากทุกท่านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์
แจกฟรีเหรียญ StarNet จำนวนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเหรียญเพียงสมัครสมาชิก MyStar
กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อความติดตามด้วยกัน เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม
สนใจติดต่อที่ Line at starnet city หรือสแกน
ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม SHIBDOGE ด้วยนะครับเรามี SHIBDOGE ด้วย
คิวอาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ
ทักเข้ามาได้ที่เพจเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้ แล้วเรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ผมก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ ทักเข้ามาที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBDOGE จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอ